รสยาที่จะแก้ตามธาตุมันจะเป็นยังไงก็คืออย่างนี้เลยฮะว่าถ้าเกิดความผิดปกตินะนะเกิดความผิดปกติของธาตุถ้าเป็นธาตุดินเนี่ยครับ เขาจะใช้สมุนไพรหรือยา ฝาดหวานมันเค็มแต่ถ้าเราป่วยด้วยโรคที่เกิดจาก ธาตุน้ำรสเปรี้ยว รสขมรสเมาเบื่อนะเปรี้ยวขมเมาเบื่อนะสำหรับธาตุน้ำผิดปกตินะครับธาตุ ลมนะเขาเรียกกองวาโยธาตุพิการเขาจะใช้ยารสสุขุมแล้วก็รสเผ็ดร้อนเกิด ความผิดปกติธาตุไฟพิการแนะนำให้ใช้ยารสจืดยารสเย็น สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์การแพทย์แผนไทยสมุนไพรและสุขภาพกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐนะครับ ในทางการแพทย์แผนไทยนะ การเลือกใช้สมุนไพรเนี่ยเขาให้เลือกใช้สมุนไพรตามธาตุโดยเฉพาะธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเป็นโครงหลักของร่างกายเราจะสามารถใช้สมุนไพรเนี่ยมาบำรุงร่างกายนะกินเพื่อบำรุงร่างกายในกรณีของร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปนะมันเสียสมดุลไปนะเกิดความผิดปกตินะที่เรียกว่าเกิดการกำเริบการหย่อนหรือการพิการของธาตุนะครับ ในการจะบอกสรรพคุณของสมุนไพรเลยครับว่ารสของยาเป็นอย่างไรที่นิยมกันมากที่สุดก็คือ รสยาเก้ารสบวกหนึ่งก็คือสิบรสนะครับธาตุดินพิการธาตุดินผิดปกติให้ใช้รสฝาดหวานมันเค็มอ่าฝาด หวานมันเค็มธาตุดิน ตัวใดตัวหนึ่งในยี่สิบชนิดมันกำเริบนะมันหย่อนนะมันพิการตัวยาที่จะไปบำรุงหรือรักษาแก้ธาตุดินก็จะเป็นรสฝาด รสหวานรสมันรสเค็มตัวที่หนึ่งก็คือ แก้ ปัญหาเรื่องธาตุดินผิดปกติหรือธาตุดินพิการนะครับ แต่ถ้าเราป่วยด้วยโรคที่เกิดจาก ธาตุน้ำ เกิดจากป่วยด้วยโรคธาตุน้ำ เขาเรียกว่าอาโปธาตุพิการ นะกองอาโปธาตุพิการกองก็คือกลุ่มกลุ่มโรคของที่มีธาตุน้ำผิดปกตินะครับเขาจะใช้ยาสมุนไพรหรือใช้สมุนไพรรสหนึ่งคือเปรี้ยวนะรสเปรี้ยว สองคือขม ขมนะสามคือเมาเบื่อเอ๊ะเมาเบื่อเนี่ย งงหรือเปล่าครับเมาเบื่อนะผมเคยพูดในคลิปที่ว่าด้วยเรื่องของ รสยาสรรพคุณของยาไปแล้วนะฮะเมาเบื่อคือ มันเป็นพิษได้หรือมันกระตุ้น ระบบประสาทจะระบบประสาทส่วนกลางระบบประสาทส่วนปลายให้เกิดความผิดปกติมึนเมาหรือวงวงเวงเวงนะหมดสติหรืออ้วกท้องเสียอะไรเงี้ยที่มันมีฤทธิ์แรงๆ ต่อร่างกายทำให้เกิดร่างกายต้องเขาเรียกว่าอาจจะเกิดอันตรายต่อร่างกายได้ง่ายพวกนี้ก็จะเรียกว่ารส เมาเบื่อแต่ว่าเมาเบื่อมันมีเมาเบื่ออ่อนๆนะเช่นเฟื่อน ปลา ซ่า นะหรือพวกกลิ่นฉุนกึกอ่ะนะกลิ่นฉุนกึกได้แล้วจะงักทุเรียนนี่ก็กลิ่นฉุนกึกนะก็เป็นทุเรียนนี่ก็เรียกว่ารสเมาเบื่ออ่อนได้นะครับพวกนี้ก็จะเกี่ยวกับ ธาตุน้ำนะครับ รส เปรี้ยว รสเปรี้ยว รสขมรสเมาเบื่อนะเปรี้ยวขมเมาเบื่อนะสำหรับธาตุน้ำผิดปกตินะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรา มีปัญหาเรื่อง เสมหะเยอะไอมีเสมหะไหมเขาก็จะใช้ของเปรี้ยวมันจะ รสเปรี้ยวมันจะกัดเสมหะละลายเสมหะได้ดี หรือกรณีที่ติดเชื้อ ในกระแสเลือดติดเชื้อใน ระบบปัสสาวะน้ำปัสสาวะเขาก็จะใช้ยาพวกที่ออกไปทางรส ขมรสเมาเบื่อเข้าไปช่วยเพราะเวลามันมีการติดเชื้อมันก็จะมีไข้ตามมารสขมนี่ก็จะแก้พิษแก้ไข้ได้ด้วยนะครับนะพิษที่เกิดจากตัวเชื้อโรคเนี่ยนะครับแล้วก็อันที่สามนะอันที่สามนะก็เหมือนว่ามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวอาจจะมีความเข้าใจได้อยู่นะครับ อันที่เกิดจากธาตุ ลมนะเขาเรียกกองวาโยธาตุพิการ คำว่าพิการอันนี้ก็คืออาจจะพิการในทางกำเริบในทางหย่อนหรือพิการจริงๆก็ได้นะจะได้ไม่ไม่ไม่สับสนนะครับ ตัวธาตุลมเนี่ยเขาจะใช้ยารสสุขุม ใช้รสสุขุม คำว่ารสสุขุมมันเป็นฤทธิ์ของยา แต่ถ้าตัวสมุนไพรมันจะออกรสมาเป็นรสมัน นะเป็นรสมัน รสหอมเย็นนี่รสมันรสหอมเย็นนี่คือรสทางของยาไปทางสุขุมคือกลางๆนะครับ แล้วก็รสเผ็ดร้อน อ้าวชักเอ๊ะมันใช่เหรอหอมเย็นมันมันไปทางเย็นเนี่ยไปทางสุขุมเนี่ยแล้วเผ็ดร้อนไปทางร้อนอ่ะมันมีสองลมครับ ธาตุลมมีสองกลุ่มครับ คือธาตุลมกองหยาบเช่นพวกแก๊สการเคลื่อนไหวของแก๊สนะลมในท้องในอะไรเงี้ยนะพวกนี้การใช้รสเผ็ดร้อนมันก็จะกระตุ้น ได้ดีนะแต่ถ้าเป็นลมกองละเอียดเช่นการเคลื่อนไหวของกระแสประสาทกระแสไฟฟ้าในร่างกายพวกนี้อันนี้ก็ต้องไปใช้ รส หอมเย็นหรือรสมันซึ่งอยู่ในโทนของยานะฤทธิ์ของยาไปทางรสเขาเรียกว่ารสสุขุมนะครับ ทีนี้ถ้าเกิด ความผิดปกติของธาตุที่เตโชธาตุล่ะครับ หรือธาตุไฟธาตุไฟพิการธาตุไฟมีสี่ สี่อย่างสี่กองนะธาตุไฟพิการก็แนะนำให้ใช้ยารสจืดรสจืดก็เป็นเก้าบวกหนึ่งนะคนอื่นก็มีรสหมดรสแบบนั้นไหมเนี่ยอีกอันนึงไม่มีรส เขาก็เลยแยกว่าที่มีรสนะเก้านะ ไอ้ที่ไม่มีรสเนี่ยหนึ่งก็คือรสจืดนั่นแหละครับนั่นก็เป็นยาที่สามารถแก้เรื่องเตโชธาตุหรือธาตุไฟพิการได้นะครับส่วนยารสเย็นรสเย็นหรือรสไปทางเย็นเนี่ยก็คืออะไรฮะฝาดหวานขมแล้วก็มันมันนี่สุขุมก็ได้เย็นก็ได้มันก็แล้วแต่ชนิดนะครับแต่มันก็จะไม่ไปทางร้อนแน่นอนนะครับนะโดยเฉพาะเย็นชัดๆเนี่ยก็คือฝาด หวาน ขม นะ มัน นะนี่มันนี่ก็ไปทางสุขุมก็ได้เนาะเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เราก็สามารถที่จะเลือกได้แล้วว่าเออความสำคัญคือว่าเรารู้แล้วว่าเราผิดปกติจาก ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟหรือเปล่านะเราก็ยังเอาตัวเนี้ยเข้ามาหลักคิดตัวนี้เข้ามาว่าเออสมุนไพรที่จะใช้นะเราผิดปกติที่อะไรเลือด น้ำเหลืองน้ำปัสสาวะมันก็ต้องไปอะไรฮะ รสเปรี้ยวรสขมรสเมาเบื่อ ถ้าผิดปกติที่กระดูกเอ็นพังผืดกล้ามเนื้อผิวหนังปอดตับไต หัวใจม้ามอ่าอันนี้ก็ต้องไปเลยครับรสฝาด รสหวานรสมันแล้วก็รสเค็มนะฮะอันนี้ก็จะไปทางนั้นแต่ถ้าเป็นอ้าวธาตุลมล่ะครับนะสวิงสวายใจสั่นใจไม่ดีหัวใจสั่นเต้นหัวใจเต้นวิวมือไม้สั่นนะครับวูบเลือดไหลเวียนไม่ดีอันนี้ใช้ยารสหอมเย็นนะหอมเย็น ก็คือรสสุขุมนะครับแต่ถ้าโอ้ยอืดท้องจุกเสียดนะจุกเสียดแน่นอืดลม ในกระเพาะในลำไส้เยอะลมคือก๊าซกด กดก๊าซในกระเพาะเยอะมันจะจุกเสียดแน่นอันนี้ต้องใช้ยารสเผ็ดร้อนนะเช่นพวกขมิ้นชันใช่ไหมมันจะขับลมในกระเพาะในลำไส้ได้ดีอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของตัวยาที่ในกลุ่มของธาตุลมนะธาตุลมก็ต้องแยกนะครับถ้าเป็นลมกองหยาบหรือลมกองละเอียดนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดตัวร้อนเป็นไข้โอ้ตัวร้อนเป็นไข้ นะ อันนี้ก็อาจจะต้องใช้ยารสขมครับมันเป็นยาเย็นนะครับนะหรือใช้ยารสจืดครับนะ หรืออย่างน้อยๆก็ใช้ยารสฝาดเข้าไปช่วยนะแต่ถ้ามันเป็นร้อนจาก กองไฟที่ไม่ใช่กองไฟกองใหญ่คือไม่ใช่สันตัปปะคีมันไม่ทำให้ตัวร้อนนะแต่มันจะทำให้เกิดภาวะร้อนในพวกนี้อาจจะใช้ยารส ฝาด เช่นเป็นแผลร้อนในสังเกตที่แผลร้อนในไอ้ตัวยาที่เขามาทาป้ายป้ายป้ายเนี่ยเป็นยาฝรั่งก็เถอะคานาโลนเนี่ยมันเป็นเบสนะมันเป็นด่างมันคือยาฝาดยาเย็นนะนะครับนะแล้วก็อาจจะใช้รสหวานเข้าไปช่วยด้วยก็ได้นะครับหรือรสมันด้วยก็ได้อันนี้ก็คือภูมิปัญญาของไทยในการที่จะเลือกใช้ สมุนไพรมาปรุงเป็นอาหารหรือเป็นยาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องธาตุกำเริบหย่อนพิการหรือธาตุที่ผิดปกตินะครับ ก็เดี๋ยว สิ่งที่อยากจะพูดต่อไปเนี่ยคงต้องไปไปพูดถึงคลิปหน้านะคลิปหน้าก็จะบอกว่าอ้าวแล้วถ้าคนปกติไอ้คนปกติเนี่ย เขามีธาตุเจ้าเรือนไม่ใช่เหรอลักษณะของคนคนนั้นนะไปทางธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟหรือยังไงถ้าเป็นทางไหนสมุนไพรที่เขากินอาหารกินบำรุงร่างกายทั่วไปตอนตอนที่ธาตุมันไม่ วิปลาสพิการผิดปกติไปมันก็น่าจะใช้หลักนี้มาประยุกต์ในการทำ อาหารหรือการใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพส่งเสริมสุขภาพได้เดี๋ยวก็คงจะได้มาคุยกันในคลิปต่อๆไปครับว่าธาตุเจ้าเรือนเป็นยังไงแล้วควรใช้หรือกินอาหารยังไงที่มันจะเหมาะกับ สภาพหรือองค์ประกอบหรือธาตุของร่างกายเรา ก็มาเจอกันในคลิปต่อๆไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ